อันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าการสวดมนต์ที่ครูอินมากๆตอนนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งนะคะ สวยขึ้นแน่นอนค่ะ ที่ครูบอกว่าครูไม่หิวข้าวเลยนะคะครูไม่หิวข้าวเลยนะคะครูไม่ได้ทานข้าวมาหลายวันมากนะคะ หน้าตาเม็ดข้าวเป็นยังไงครูจำไม่ได้แล้วนะ ครูจำมันไม่ได้แล้วนะคะ แล้วครูก็รู้สึกว่าเซลลูไลท์ของครูหายไปนะคะ ที่แขนก็หายไปที่ขาก็หายไปนะคะ แล้วครูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ มันฟูเอาง่ายๆนะคะ ผิวพรรณก็รู้สึกฟู แล้วก็ร่างกายเลือดลมไหลเวียนดีนะคะ การสวดมนต์นี้ทำให้สวยนะคะ เดี๋ยวครูจะสวดให้ครบก่อนนะคะ แล้วจะบอกว่าสวยขึ้นเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ครูยังแต่งตัวมิดชิดอยู่นะ เพื่อให้เห็นว่าตอนนี้ยังไม่ได้โชว์นะว่าผอมเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้าใครเห็นตอนที่ครูผอมแล้วเดี๋ยวครูจะใส่ให้ดูว่าเอ้ยผอมเป็นยังไง ตอนนี้ก็เริ่มผอมแล้วนะคะ เริ่มผอมแล้วนะคะ เมื่อก่อนเคยคิดว่าตัวเองจนปัญญาแล้วนะคะ เรื่องที่จะทำให้ตัวเองผอมนะ เพราะว่าคิดว่าวัยเราอ่ะ45 แล้วจะ 46 แล้วนะคะ ลูกก็มี2คนแล้วนะคะ จะผอมได้ยังไงนะคะ แต่พอมาเจอการสวดมนต์แล้วด้วยสวดมนต์ด้วยจิตนะ ต้องบอกก่อนสวดมนต์ด้วยจิตนะ แล้วทำให้ตัวเองอ่ะรู้สึกแบบเบานะคะ แล้วก็เหมือนสวยขึ้นนะ <laughs> นะคะ ก็เลยมารณรงค์นะคะ ให้สวดมนต์กันนะคะ สวดมนต์แล้วสวยขึ้นจริงๆค่ะ